เพื่อนคะดูน้องหมาใส่หมวกน่ารักไหม โอ้ยโอ้ย so cute น่ารักจังเลย
ว้าว สวยจังค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณโรงแรมที่แจงได้พูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วนะคะทุกคน แจงก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรากำลังถึงถนนตรงใจกลางเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ แจงสาวบ้านป่าจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่เมืองเลเวนเวิร์ธกันต่อนะคะ คราวก่อนเนาะคลิปก่อนแจงก็พาไปเพื่อนๆนะคะ เดินถนนหลัง แล้วก็ได้ชมแม่น้ำที่เมืองเลเวนเวิร์ธนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยแจงจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ downtown เนาะก็ไปชมบรรยากาศที่ downtown กันเลยจ้า
นี่เขาก็มีเก้าอี้ เป็นจุดเป็นจุดให้เรานั่ง relax นะคะทุกคนมันดีต่อใจมากๆเลยทุกคนดูสิ วันพักผ่อนของแจงพรุ่งนี้แจงก็กลับแล้วนะคะ รอบนี้คือเรามาอยู่ไม่นานเนาะเพราะว่าเรามาหลายครั้งแล้วค่ะ เราไปทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณ 11 โมงเช้าแจงก็จะไปซื้อขนมที่ร้านเป็นร้านขายพวกช็อกโกแลตพวกขนมหวานนะคะ ร้านที่แจงเคยไปเมื่อปีที่แล้วนะ แต่ว่ารอบนี้แจงไม่ทำคลิปนะคะ จะไปซื้อเอาไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่รู้จักกันเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเนาะของปีนี้นะคะ ทุกคนนี่นะประมาณนี้นะคะ มันไปได้รอบเลยนะ เดี๋ยวแจงจะพาเดินผ่านโรงแรมนะคะ ทุกคน <laughs> กะว่าจะทำคลิปเดียวคงไม่ได้แล้วค่ะ คงต้องเป็น2คลิปแล้วนะคะ ผลไม้ป่าก็เยอะแยะเลยนะทุกคน เดินไปไหนก็เจอแบล็คเบอร์รี่แล้วก็มีผลไม้ป่าอีกหลายชนิด นี่ แจงจะเดินไปตรงนู้นนะคะ แล้วมันก็จะอ้อมมานี่แหละ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะไปตรงนั้นนะคะ นี่นะทุกคนเอาไว้เจอกันตรงข้างบนนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อนๆอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นลูกสนนะทุกคนดูสิ ลูกสนใหญ่มากเลย น่าสนใจไหมคะ หนาม มีหนามด้วย หล่นเต็มพื้นเลยค่ะ นู่น มีแต่ลูกใหญ่ๆ ถ้าหล่นลงมาโดนหัวนี่หัวแตกได้นะคะเนี่ยทุกคนดูสิ ทุกคนดูแอปเปิลป่านะคะ แอปเปิลนะทุกคนดกมากๆเลย ตะกี้นี้แจงก็เดินผ่านต้นเชอร์รี่ป่านะร่วงเต็มเลยทุกคน อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ผลไม้ป่า ทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะทุกคน อันนั้นก็ใช่นะ โอ้ย อย่างเงี้ยสัตว์ป่ามีความสุข สนุกกินเลยนะคะทุกคน นี่ เราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดินไปเดินมาแจงก็มาทะลุตรงนี้นะมีรถกำลังจะมา ทุกคน It's okay เนี่ยให้รถขับให้รถผ่านไปก่อน อุ๊บ I'm sorry <laughs> Thank you นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นถนนด้านหลังของตรงใจกลางเมืองนะคะ ประมาณนี้เลย โอ้วิวสวยมาก เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ แป๊บหนึ่ง
ทุกคนคะ คลิปที่แล้วเนี่ยแจงได้พาทุกคนนะคะเดินที่ถนนหลังแล้วก็ได้เห็นด้านหลังของโรงแรมหรูและแพงที่สุดของเมืองเลเวนเวิร์ธนะคะ นี่เลยวันนี้พาเดินข้างหน้านะคะทุกคน เราไม่ได้พักไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ได้เดินผ่านก็ดีใจแล้วเนาะใช่ไหมคะ <laughs> เอาละค่ะ เราไปต่อกันนะคะทุกคนไปที่ถนนตรงเส้นดาวน์ทาวน์กันนะคะ คนยังไม่เยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่งจะ 10 โมงเช้าเนาะค่ะ คนก็เริ่มจะเยอะประมาณเที่ยงนะคะ แล้วก็ถึงตอนบ่ายตอนเย็นเลยนะคะทุกคน
ทุกคนตะกี้นี้มันมีเสียงดนตรีเข้ามานะคะ แจงชอบรูปปั้นนี้มากเลย อันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นเวลานี้ น่าจะเป็น 10 โมงเช้าแล้วนะทุกคน ยังไม่มีคน เป็นโอกาสที่ดีของแจงนะคะ ได้มาทำคลิปเนาะ
No, don't worry about it.
ถ้าแจงไปตรงนี้ก็จะออกไปถนนใหญ่นะคะทุกคน เมื่อวานแจงก็มาตรงนี้แหละค่ะ แต่แจงทำเป็นคลิป short นะคะทุกคน Hello, thank you sir, have a good day. นี่นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกที่รีบทำคลิปเพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมันจะร้อนนะคะ ร้านไส้กรอกดังนะคะทุกคน นี่ จะมีร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีร้านนี้ตอนนี้ปิดนะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ อีกร้านหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ร้านนี้ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศในร้านไส้กรอกเยอรมันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่2เนาะบรรยากาศในวันที่2ที่แจงเดินในตอนบ่ายกันนะทุกคน เมืองเลเวนเวิร์ธนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบบาราเวียนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศแบบเยอรมันค่ะ อันนี้ก็เป็นย่านดาวน์ทาวน์นะคะทุกคน อย่างที่บอกไปพูดไปนะคะว่ามันดีตรงที่ว่าคนยังไม่เยอะค่ะ ทุกคนคะ เมืองนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจะชอบพาน้องหมามาเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกใจแจงมากๆค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปซื้อไอติมนะทุกคน Yes เพื่อนคะดูน้องหมาใส่หมวกน่ารักไหมโอ้ยโอ้ย so cute น่ารักจังเลย น้องหมาใส่หมวก เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงเท็ดดี้จังเลยแจงขอปิดคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะโอกาสหน้าที่อื่นเนาะอาจจะเป็นบรรยากาศหาเก็บเห็ดแถวบ้านนะคะ เพราะว่าแจงตั้งใจว่าจะทำคลิปไม่เยอะนะคะ มาบ่อยแล้วเนาะทุกคน ก็คลิปนี้แจงก็คงจะปล่อยหลังจากที่ว่าแจงกลับไปบ้านแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ ไปแล้วขอบคุณค่ะ Thank you my friend, thank you all, take care, bye bye, see you next ไปแล้ว